สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
อาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ อาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ค่ะ ค่ะ
และเป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณอยู่ที่ถนนเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ
จ้ะ
ตรงข้ามหนองแขมช่องสามนะคะค่ะและเป็นที่ปรึกษาด้านมือถือแห่งหนึ่งนะคะเครือข่ายสีฟ้านะคะค่ะแล้วอาจารย์ต่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะสอนอยู่ประจำวันอาทิตย์ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเป็นวิชาที่ว่าด้วยยิปซีถอดรหัสเป็นการเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลบคูณหารซึ่งจะแตกแหวกแนวจากยิปซีทั่วไปที่เอาจิตหยิบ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 ไม่ใช่นะคะเราจะล็อกรหัสจากวันเดือนปีเกิดเหมือนบล็อกให้มันอยู่ในกฎเกณฑ์ตรงนี้เลยนะคะซึ่งมันจะทำให้คำว่าและและเหลือห่างออกไปโดยเฉพาะถ้าเอาเจ็ดตัวเก้าฐานมาแมทชิ่งเข้าหากันแม่นเหลือเกินค่ะนะคะท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะคะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ซอยสองนะคะสอนอยู่ประจำวันอาทิตย์ค่าเรียนก็ถูกถูกค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราจัดโปรโมชั่นให้กับนักเรียนให้กับที่สนใจในการศึกษาวิชายิปซีนะคะ
ค่ะ
ปกติสามเดือน สามพัน บาทนะคะสามเดือน สามพัน บาทแต่งวดนี้เราลดเหลือ สองพัน บาทเรียนสามเดือนจ่ายสองเดือนโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะคะก็ต้องเอ่อดีใจกับ
ค่ะ
ทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
สอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะช่วงเช้าจะเป็นของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวสอนเจ็ดตัวเก้าฐานส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่ สมาคมโหราชมรมโหราโพธิญาณนะคะเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะคะสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามานะคะเนื่องจากว่าเป็นช่วงของวาระ
ค่ะ
ดิถีขึ้นปีใหม่นะคะรวมไปถึง เป็นวันเกิดของอาจารย์ด้วยเดือนเกิดดังนั้นอาจารย์ก็เลยเปิด เป็นวิทยาทานให้ก็คือสอนฟรีนะคะในวิชายิปซีถอดรหัสนะคะสอนสามเดือนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสนใจก็เข้ามา
ค่ะ
เราจะ ให้สมาสมาชิกของชมรมของเราได้เข้ามามาศึกษาวิชาความรู้ตรงนี้กันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะส่วนค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่จะ
ค่ะ
ทำบุญค่ะนะคะประมาณนี้ ค่ะก็ถ้าใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะเข้ามาเรียนก็รบกวนช่วย แจ้งมาทางไลน์นะคะพิมพ์ว่าขอสมัครเรียนแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรเข้ามานะคะเราจะได้จองที่นั่งเรียนให้กับท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะจ้ะโอเคต่อต่อไปก็คง เราก็จะมาคุยกันนะในส่วนของวันนี้แต่วันนี้เรายังไม่ไปไหนกันเราคงจะต้องมา Merry Christmas and a Happy New Year นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าใกล้แล้วใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะเราก็คงต้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับแฟนคลับเราทุกคนขอให้มีความสุขพ้นโรคพ้นภัยตอนนี้โควิดกำลังระบาดอีกแล้วมาอีกระลอกหนึ่งนะคะดูแลสุขภาพให้มากๆนะคะอย่าอย่าได้มี
Happy New Year ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่เจ็บไม่จน
สุขภาพแข็งแรงนะคะตอนนี้ต้องเน้นสุขภาพไว้ก่อน
<laughs> สุขภาพแข็งแรง ใช่ใช่เลยไม่เจ็บไม่จนนะคะสุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะคนที่อยู่แถวปริมณฑลหรือแถวสมุทรสาครต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะตอนนี้โรคภัยระบาดมากน่ากลัวเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ตรวจแค่ หนึ่งพัน คนเจอไปถึงห้าร้อยกว่าคนโอ้โหไม่ธรรมดาเสียจริงๆอาจารย์ก็หวิดหวิดกลัวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าใกล้ๆสมุทรสาครอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> เนาะประมาณนั้นแต่ก็ขอให้ทุกคนพยายามดูแลตัวเองอยู่บ้านอย่าอย่าเดินทางบ่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่สมุทรสาครเคอร์ฟิวแล้วค่ะนะคะเพราะระบาดรวดเร็วมากๆเลยเนาะแต่ยังไงแล้วสุดท้ายพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้คนชาวสมุทรสาครพ้นโรคพ้นภัยหายเจ็บหายจนนะคะแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ใครที่เป็นก็รีบไปรักษาซะนะคะแล้วก็คนที่อยู่สมุทรสาครไม่เป็นก็ขอให้อยู่บ้านเฉยๆอย่าพยายามเดินทางนะคะโรคภัยมันร้ายแรงจริงค่ะนะเป็นห่วงค่ะรักนะจุ๊บๆนี่นะคะประมาณนี้เลยแล้วก็คงอาจจะมาพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
การที่จะเข้ามาในส่วนของ วีพี
วี พีค่ะ
นะคะหลายท่านหลายคนเลยถามว่าเข้า วี พี ยังไงเออเพราะว่าเราอาจจะพูดย้ำอยู่หลายๆครั้งเพราะว่าบางท่านเพิ่งเข้ามาใหม่ในครั้งแรกนะคะ
ก็ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบนะคะบางท่านเอ่อยังไม่เข้าใจจริงๆเราก็คงต้องรบกวนคนที่ฟังแล้วอาจจะฟังซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะนะคะก็คือคนที่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะบูชาหินหนึ่งเส้นนะก็
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
หนึ่งเส้นนะคะโดยเฉพาะไหมเศรษฐีคือต้อง present เลยเพราะว่ามีหลายท่านเลยที่เอาไป สวดมนต์นะคะแล้วเลขขึ้นบนไหมเลยค่ะแล้วหินของเราเนี่ยจะออกเงานะคะมีพลังนะคะเพราะผ่านพิธีอะไรมากมายก่ายกองเลยดังนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
หินจึงมีอานุภาพนะคะดังนั้นเมื่อสวดแล้วเลขจะขึ้นตามบุญและดวงวาสนาของคนแล้วเลขมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าตรงนี้แล้วตรงนี้เลยเนาะนะคะหนึ่งเส้นจะได้
ค่ะ
วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าบูชาสามเส้นอาจจะเป็นหยกเขียวนะคะหยกเขียวหรือจะเป็นหยกน้ำผึ้งนะคะหรือจะเป็น
ค่ะ
หินถูกหวยหรือตะกรุดยกฐานะนะคะปีเสียเปลี่ยนสีมีหลายแบบหลายรูปอย่างนะคะ
ค่ะ
หรือท่านบอกว่าอยากจะได้เป็นรูปประคำเอาไว้สวดมนต์นะคะนับร้อยแปดนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับนะคะ
สวดมนต์ค่ะ ค่ะ
อ่าสามอย่างก็จะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายถึงสิบห้างวดค่ะนะคะประมาณนั้นนะท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะหรือจะเป็นสร้อยคอหยกขาวก็ได้มีหมดเลยค่ะพิมพ์เข้ามาใน
ห้างวด ค่ะ
อันนี้เลยนะคะติดต่อที่อาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก
ค่ะ
สอง หก สอง หก สอง หก
ค่ะ
นะคะแล้วก็เอ่อ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หก สาม ห้า เก้าหนึ่งห้า
เก้าเก้าหนึ่งห้าค่ะ
นะคะพอเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์ต่ายจะส่งรูปเข้าไปให้ดูแล้วเลือกและพิจารณาเอาใช่ค่ะนะคะหรือจะพิมพ์คำว่า
มีให้เลือกมากมาย
ร่วมทำบุญนะคะหรือจะเข้าจะขอเข้าเรียนก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้งานบุญของเราก็มีอยู่ไม่กี่ที่นะคะก็คือเช่น ที่วัดเขากวด
ค่ะ
นะคะก็จะมีวิธีการหล่อพระหลวงปู่ทวดหน้าตักห้าสิบเก้านิ้วเป็นทองเหลืองนะคะ
อืม ค่ะ
วางไว้ตรงตรง เนินเขาอะค่ะนะคะองค์ไม่เนินหรอกก็กลางกลางเขาแหละเนาะ
อืม ค่ะ
นะคะใหญ่ใหญ่มากอยู่ค่ะห้าสิบเก้านิ้วนะคะท่านใดอยากจะเป็นส่วนร่วมก็มาก็จะมีราคา หนึ่งพัน บาทนะคะอ่าห้าร้อยบาทแล้วก็สองร้อยบาทเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนชื่อลงไปในแผ่นในก้อนทองเหลืองให้เพื่อจะเอาไปหลอมและหล่อพระหลวงปู่ทวดขึ้นมานะคะท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญหรือท่านแบบบอกว่าอยากจะบูชา
ค่ะ ค่ะ อืม
หลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะคะ
หลวงปู่ทวดค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดงาช้างนะคะมีทั้งหมดสามแบบนะสามพิมพ์เอ่อสามแบบค่ะก็คือเป็นแบบตะกรุดงาช้างแล้วก็เป็นอันนี้ก็ตะกรุดนะคะแล้วก็มีแบบ
ค่ะ ค่ะ
ผงงาช้างนะคะแล้วก็มีแบบตะไบทองนะคะ
อืม
ตะไบทองนี้ก็คือในราคาเก้าสิบเก้า
อ๋อ
นะคะแต่ถ้าเป็นผงชาผงงาช้างก็คือห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
นะคะ
จะเห็นชัดๆเลยนะ
จะเห็นได้ชัดๆเนาะ
ค่ะ
สนใจก็ติดต่อเข้ามาและพิมพ์คำว่าขอบูชาหรือจะขอร่วมหล่อพระเอาว่าไป
ค่ะ
แบบนั้นนะคะแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือที่วัดคลองคูจังหวัดพิจิตรนะคะก็ทำ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะตอนที่เสด็จสวงสวรรค์ลงมาหลังจากโปรดพระมารดาแล้วลงมาโปรดมวลมนุษย์นะคะเทวดามนุษย์แล้วก็นรกนะคะก็จะมีสัตว์นรกสัตว์อเวจีผีเปรตอะไรพวกนี้ค่ะนะคะท่านใดอยากร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายก็คือ
จ้ะ อืม
สมัครเข้ามาได้นะคะเอ่อ เอ่อค่าค่าทำตรงนี้คือ ห้าหมื่น บาทเนาะ
อืมงบ
ถ้าใครอยากร่วมก็เข้ามาค่ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องนำปัจจัยเนี่ยถวายให้กับหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
นะคะประมาณนี้ก็พูดไปเยอะละอาจารย์อาจารย์ทิพย์มีอะไรจะพูดไหมคะ
ค่ะก็อ่าร่วมบุญนะคะ ที่ถามอาจารย์ทิพย์มานะคะว่าอาจจะติดต่อยังไงดีเข้า วีไอ
ค่ะ
พี นะคะอาจารย์ก็บอกไปในรายการของอาจารย์แล้วด้วยนะคะว่าให้ติดต่ออาจารย์ต่ายเลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ขอดูรูปนะคะ
ค่ะ
อ่าบางทีแฟนคลับเนี่ยเขายังกดติดตามไม่เป็นนะคะ
ไม่เป็น <laughs> ค่ะ
นะไปไปไปเจออาจารย์ทิพย์ที่ห้าง
ค่ะ
ก็ไปกดให้เขาแล้วแหมเราก็น่าน้อยใจจริงแต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะเขากดไม่เป็นจริงๆ
<laughs> ค่ะเขาไม่ทราบไม่ทราบ ก็ หลังจากไอ้ตรงตรงหน้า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  YouTube อะค่ะพอลงมาข้างล่างมันจะเขียนว่า
<laughs> ค่ะ
Subscribe หรือติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ก็กดคำว่าติดตามกดเสร็จปุ๊บระฆังจะขึ้นกดระฆังที่มีสองขีดมันจะมีแบบสองขีดไม่มีขีด
ต้องกดอีกนะ
อ่ากดกดระฆังที่มีสองขีดเพื่อที่เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆเข้ามาจะได้ติดตามได้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรานะคะเพื่อเป็นกำลังใจแต่ท่านใดคิดว่าทำไม่ได้ปรึกษาลูกหลานถ้ายังไม่ได้อีกมาหาอาจารย์ทิพย์ที่
ค่ะ อ่า ค่ะ ตามห้างสรรพสินค้า
ตามห้างสรรพสินค้าได้เลยค่ะอืม
ค่ะ ถามเลยว่ากดยังไงทำยังไงนะอาจารย์ก็แนะนำไปหลายคนแล้วว่าแผ่นดวงอ่ะอ่าถ้าตกตกลงเช่าเช่าแผ่นเดียวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรนะแล้วเช่าอีกแผ่นก็ได้พกติดกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็บูชาไว้ใบหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อเสริมสิริมงคลไปใครมีงบน้อยก็นะก็ตามตามปัจจัยของแต่ละคนนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ จ้ะตามนั้นเลย
อ่ะงบมากก็ค่อยบูชาหินนะทำเป็น
จ้ะ
step step ไปนะคะเดี๋ยวเงินเหลือเยอะแยะแล้วก็ไปฝากธนาคาร
ค่ะ
<laughs> ตามนั้น
ฝากแบงค์
ฝากแบงค์ดูนะคะว่าแบงค์มันมีสีไหนสีไหนที่อาจารย์เชนเขาบอกนะ
อ่า ว่าแบงค์ไหนถึงจะดีหรือไม่ดีถูกโฉลกกับตัวเองหรือไม่เนาะประมาณนั้น
ค่ะ ใช่แล้วก็ต้องต้องฝากเท่าไหร่นะย้อนไปดูคลิปเลยนะ
จ้ะ จ้ะ ได้เลยค่ะเราก็มาดูยอดคลิปเก่าก่อนของพักสามพารวยนะคะ
นะ ค่ะ ค่ะ
งวดที่แล้วเข้าเจ็ดสิบตามระเบียบนะคะปั้มนิดนึง
ค่ะ
นะคะ อ่าตัวนี้นะคะเจ็ดสิบเนาะนะคะอ่าเข้าไปนิดหนึ่งอ่านะเจ็ดสิบนะคะ
ค่ะ จ้า จ้า
ส่วนเอ่อเลิก เอ่ออะไรนะเลิกเลิกเลิกอ่ะ
เลิกให้โชคค่ะ
เลิกให้โชคนะคะของอาจารย์โอ๊คโหนฝั่งธน
ค่ะ
นะคะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์สามตรงๆเลยในเจ็ดสิบในเลิกของเพชฌฆาตเลิกนะคะศูนย์สามในเลิกของราชาฤกษ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
นะคะ นะโอเคเอาเข้าไปใกล้ๆคงได้เห็นผลงานกันแล้วแล้วเรียบร้อยนะคะส่วนงวดนี้อาจารย์โอ๊คให้อะไรตามคลิปไปเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ ไปไปดูในคลิปนะคะค่ะ
แล้วก็ เลขดับนะคะเลขดับของงวดที่แล้วไม่เข้านะคะเลขดับงวดที่แล้วผ่านค่ะนะคะศูนย์สามไม่มีค่ะนะก็ถือว่าเป็นความ
ค่ะ
ลดต้นทุนอ่า
ลดต้นทุนค่ะ
นะคะประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถามถึงในงวดนี้เลขงวดนี้เป็นอ้อดูงวดก่อนนะคะ
ดูงวดก่อนกัน
เนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตเห็นกันนะคะว่าเออเลข
ค่ะ
ช่วงเนี้ย มันจะแปลกๆตรงที่ว่ามีเลขเบิ้ลเลขหามติดต่อกันถึงสี่งวด
ใช่
แล้วข่าวกระแสมาว่างวดนี้อาจจะมีอีกงวดหนึ่งด้วยแต่อาจารย์มองมองว่าไม่น่าจะมีแล้วล่ะแต่ก็ฟังไว้ฟังหูไว้หูกันแล้วกันนะคะประมาณนั้นเพราะว่า
อืม ต้องฟังหูไว้หู <laughs> ค่ะ อย่าประมาท
อย่าประมาทกันแล้วกันเนาะเพราะเลขน่ากลัวอยู่แล้วมันถ้าเราย้อนสถิติกลับไปเมื่อประมาณสองหรือสามปีที่แล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะที่เบิ้ลหามติดต่อกันถึงสี่งวดอย่างนี้เลยจริงๆอ่ะจะเป็นอยู่ช่วงช่วงปลายปลายปีด้วยนะคะลองดูแล้วเมื่องวดที่แล้ววันที่สิบหกธันวาคมนะคะถามว่าเลขของอาจารย์ต่ายเข้าไหมก็ต้องบอกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ชอบชอบเป็นปลายปลายปีนะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่ามันเข้าสามตัวล่างนะคะสามตัวล่างก็คือได้แก่สามเจ็ดเจ็ดนะคะ
ค่ะ อืม
แปดสอง แปดเห็นนะคะนะประมาณนั้นแต่ถ้า
ค่ะ
เอ่อเมื่อวันที่ออกเนี่ยอาจารย์รู้สึกตกใจมากเลยในตอนที่เอ่อเวลาหวยออกในส่วนของฮานอยเอ้ไม่ใช่พูดผิดค่ะออมสิน
ค่ะ
นะคะเลขของออมสินออกเจ็ดสองบนแล้วก็เจ็ดสามล่าง
ค่ะ
ซึ่งเป็นเลขที่อาจารย์ต่ายเก่งไว้เลยเขาบอกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
เลขออกอย่างนี้เลขเอหวยรัฐบาลจะเหลือหรือเราไม่ใจแล้วตบด้วยธกสค่ะเลขเจ็ดห้า
เออ
ค่ะ
อืม
เลขที่อาจารย์ไต่เกงไว้นะคะแล้วก็ข้างล่างออกแปดเจ็ดค่ะเลขที่อาจารย์ไต่เกงไว้อยู่ใน
อืม
วี พี ด้วยนะคะนึกนึกใจตายแล้วตายแล้วออกเลขของเราหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะจะเหลือไหมเนี่ยรัฐบาลน่ะอืมแล้วก็ปรากฏ เลขรัฐบาลเราไม่เข้าแต่ไปเข้าสามตัวแล้วก็ไปเข้าในส่วนของทักษา
ค่ะ
นะคะดังนั้นอาจารย์ก็เลยเป็นห่วงแต่รอบนี้ไม่น่าจะเบิ้ลแล้วคิดว่านะแต่ก็อย่าประมาทเพราะว่าข่าวมาจริงๆว่า อาจจะเบิ้ลหามอีกงวดหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็ยังห่วงห่วงอยู่แต่ว่าไม่น่าจะเข้าแล้วนะมาสี่งวดติดแล้วนะเออรัฐบาลก็อย่าเกินไปนักเลยให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสปีใหม่ให้กับประชาชนมั่งก็ดีนะเล่นเบิ้ลหามอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
วันปีใหม่นะ ใช่ใช่ ค่ะ
เนาะประมาณนี้ดังนั้นงวดนี้จะจัดไปทำไมก็หันซะสินี่นะคะหันไปเลยค่ะจัดไปงวดนี้อาจารย์แต่มั่นใจเลขแปดมากๆนะคะแปดมาสวยงามเหลือเกินเนาะแปดอะไรแปดห้าแปดหกแปดสี่แปดเจ็ดแปดสามแล้วก็แปดสองซึ่งอาจารย์มองอาจารย์แต่มองว่าแปดงวดนี้สวยนะสวยแบบไหนนางสาวไทยไอ้ยะล้อไล่แทงซี่เนาะนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะเลขสี่สี่อะไรคะสี่แปดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่สามแล้วก็สี่สองค่ะนะคะอีกอีกตัวหนึ่งที่จะต้อง
นี่ จัดไป ค่ะ สวยงามเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ห้ามทิ้งเลยก็คือเลขห้านะคะห้าอะไร
ค่ะ ค่ะ
ห้าแปด
ค่ะ
ห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสองค่ะลองดูเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเล่นและพิจารณาในการเล่นด้วยนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
อ่าเราแคปหน้าจอกัน
นี่ค่ะ
หนึ่งสองสามแคปเจอโอเคค่ะสมดังความปรารถนามุ่งมั่น
สอง ค่ะ
<laughs> ก็ขอวางละกันนะคะ สำหรับคนที่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะจะได้สูตรหนึ่งนะคะแล้วก็ได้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 หวยจากอาจารย์ต่ายสามงวดซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สูตรหนึ่งเนี่ยไม่เบิ้ลหามนะเอาอยู่ค่ะและรับประกันด้วยว่าเข้าทุกงวดแต่ถ้า
ค่ะ มีเบิ้ลหาม
สูตรสองนะคะถ้าเป็นสูตรสองทุนซื้อสามเส้นคุณจะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองแถมได้
ค่ะ ค่ะ
วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบห้างวดค่ะ
คุ้มด้วย ค่ะ
ท่านใดสนใจก็ขอเชิญเลยนะคะสิบห้างวดซึ่งสูตรสองบอกได้เลยค่ะเบิ้ลหามเอาอยู่เพียงแค่คุณรู้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วคุณก็จะโอเคนะคะประมาณนี้และมั่นใจค่ะว่าเข้าทุกงวดด้วยเพียงแค่รู้ตัวเดียวไม่จำเป็นต้องเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแค่รู้ตัวเดียวเท่านั้นคุณก็สามารถดูได้ทุกอันเลยรับรองว่าเข้าแน่นอนค่ะอย่างแน่นอนนะคะก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
นะแล้วก็ ช่วงนี้ การเรียนการสอนของช่วงนี้
ค่ะ
เอ่อ เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อเป็นอาชีพหมอดูเนี่ยเป็นอาชีพที่สิบเอ็ดนะคะอาชีพที่สิบเอ็ดท่านใดสนใจก็ขอเชิญ
ค่ะ
เพราะว่าอยากแนะนำนะคะหนึ่งเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการ เดินทาง
เออ
เดินทางของชีวิตนะคะว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาเวลาเจอตกหลุมอากาศจะทำยังไงตกหลุมอากาศก็หมายถึงว่าชีวิตเกิดอุปสรรคปัญหานะคะเช่นสอบไม่ติดตกงานย้ายบ้านขายบ้านปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องของความรักปัญหาเรื่องลูกเต้าจะแก้อย่างไร
อ่า ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาวิชาโหราศาสตร์เนี่ยมาศึกษา
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็มั่นใจว่าทุกอาชีพมีทั้งดีและไม่ดีนะคะดังนั้น
ค่ะ
เราอยากให้คุณมาพิสูจน์ศาสตร์ของเราอาชีพที่ไม่ดีก็คือเอาอาชีพหมอดูมาบังหน้าแล้วทำสิ่งไม่ดีที่ออกข่าวกันมากมายเลย
ค่ะ
เนาะแต่เราเชื่อว่าหมอดูดีๆมีเยอะค่ะโดยเฉพาะอาจารย์ตายนี่นะคะแล้วก็อาจารย์
ค่ะ <laughs> อาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
ค่ะนะคะก็ปรารถนาให้ทุกคนน่ะผ่านอุปสรรคและปัญหาในสิ่งที่เลวร้ายไปได้
ค่ะ
นะคะโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ในการดำเนินชีวิตของตัวเองไปเนาะประมาณนั้นแล้วก็ที่แน่ๆค่ะสิ่งที่เราอยากจะขอร้องแฟนคลับเราทุกคนก็คือการกดไล
จ้ะ ค่ะ ไลค์
ค์ กดแชร์
กดแชร์
และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดค่ะนะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์ต่ายและทีมงานเนี่ยได้ผลิตผลงานดีๆออกมากันเยอะๆนะคะ
ที่มี ค่ะ มีเคล็ดลับดีๆนะ
มีเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์เชนหรือเลิกให้โชคจากอาจารย์โอ๊คหรือ
ค่ะ ค่ะ
ทักษะพารวยของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะหรือเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ตาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือ
เลขมงคล
อ่าของอาจารย์ทิพย์ค่ะนะคะทุกคนมีสิ่งดีๆพร้อมที่จะมอบให้กับแฟนคลับของเราทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะทำไงเนาะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดและสกิดบอกเพื่อนอ่านะคะนี่นี่นี่ลูกลูกลูกหนูกดติดตามให้แม่หน่อยโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่สุดยอดจริงๆนะคะเพราะอะไรล่ะทำไมอาจารย์ถึงจะให้กดติดตามเพราะอยากได้โล่แพลทินัมค่ะแล้วก็
ค่ะ ทิพย์ค่ะค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ค่ะ สกิป ค่ะ โอ้ ค่ะ ให้เป็นกำลังใจ
ผ่าน <laughs> ผ่านวิถีชีวิตมาแล้วครึ่งทางค่ะยังขาดอีกครึ่งทางเพราะว่าถ้าได้ครึ่งทางครบหนึ่งแสนคนเมื่อไหร่อาจารย์ต่ายจะได้โล่แพลทินัมและจะเอามาอวดให้กับแฟนคลับเราทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจที่มีมาให้กันทุกครั้งนะคะ
ค่ะ ที่ติดตามมาตลอดนะคะ
ใช่ถูกต้องค่ะและงวดนี้นะคะอาจารย์ก็ขออวยพรนะคะในวันปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ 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 เงินเหลือใช้เหลือกินเหลือใช้
เงินเหลือใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะและ
เหลือเก็บนะ ไม่เจ็บไม่จน
รวยให้เข็ดอ่าไม่เจ็บไม่จนและรวยให้เข็ดไม่รวยไม่เลิกค่ะ
ค่ะ ไม่เลิกค่ะ
และพบกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์
และอาจารย์ทิพย์
และทีมงานทุกคน
และ
นะคะและ
และอาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับงวดต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค
กดอีกที